ครับ เพราะว่าเวลาท่านออกโชว์นะครับ แล้วช้างท่านผ้าไหมนะครับ แต่ท่านใส่เสื้อลายนะครับ หรือเสื้อยืดนะครับ มันดูไม่สวยงามนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ ให้แต่งกายให้เข้าคอนเซ็ปต์หน่อยก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
อ่ะนะครับฉากนี้ยังขาดช้างเผือกนะครับ เชือกไหนที่ยังไม่มีฉากนะครับแอบดูด้วยสิ บอส ไอ้ช้างเผือกสิ
อ่ะนะครับช้างเผือกนะครับ ก็คือสมมุติว่าอาหลิวเป็นช้างเผือกเนาะช้างเผือกไม่มีอะไรนะครับ แค่ไปเดิน แล้วก็กลับหายเลยแค่นั้นแค่ทีเนาะงั้นเชิญครับ ครับไปเลย จากในพื้นที่
ใช่ใช่
อ่ะฉากนี้ครับเชิญครับ อ่ะแล้วฉากพญาสุรินทร์ พญาสุรินทร์ ยังขาดพญาสุรินทร์ ได้แล้วใช่ไหม อ่าโบบานอาเปียอ่าโบบานอาริโอนะครับ ตอนนี้อาริโอต้องรออยู่กำแพงเมืองนะทางนี้นะ ไหนอาริโออยู่ไหน
มาดูเขาซ้อมการแสดงช้างเด้อเขาจะซ้อมไปแสดงที่งานช้างสุ
เอาแมนอาริโอ ตัวคิงอาริโอ
รินทร์นะคะ
ปัญหาพระเจ้า แกพูดนอนขี้ไม่รอดอยู่แต่ไหนเลย แล้วมันเต อาแซมนึงนะมันเตแซมนึงแซมเตี้ย มันเตแซมนึง
ดูดูเอจัสเปอร์
โอ้โหบางทีมาต้องก้อยอยู่ที่เขาชื่อพุทธ
โอเคนะครับผมฉากนี้นะครับองค์ที่สองนะครับช้างเผือกนะครับ ก็พร้อมแล้วจะเป็นพลายดวงดีนะครับเสร็จแล้วก็นะครับตามมาด้วยช้างเชียงห้าเชือกนะครับสีโรคุณซับพลายเคการดาวแวนด้าแล้วก็ทางแป้งนะครับนะ พร้อมนะครับพลายดวงดีครับท่านนะครับเดินตรงๆนะครับ เข้ามาฝั่งกำแพงเมืองเลยนะครับ นะพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ ไว้ไว้ไว้นี่เขาว่าให้อยากซ้อมช้างป่านะครับ เพราะว่าสามวันแล้วยังไม่เคยได้ซ้อมเลยนะครับผอผอครับ เรียกเรียกพลายดวงดีกวาดกวาดคอ มาเอาแว่นนึกกับบึ้งเสียว่าเบิกอีก ก็นะครับพลายดวงดีนะครับ เป็นช้างเผือกนะครับ ก็นะครับจะเดินจากนะครับฝั่งหมู่บ้านนะครับ เดินเข้าไปฝั่งกำแพงเมือง แล้วก็หายเข้าไปในกำแพงเมืองเลยนะครับ ส่วนช้างบริวารนะครับที่ตามทั้งห้าเชือกนะครับ เดินเข้าไปนะครับ ควานอาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อนะครับ เป็นเสื้อคุณนาง แล้วก็นะครับ ตีวงโค้งออกมากับนะครับพลายบัวบานนะครับ อีกหนึ่งรอบ นะครับก็เดินนะครับเดินเข้าไปเดินเข้าไปนะครับ นะครับพลายดวงดีนะครับก็เดินเข้าไปหายไปเลยนะครับ
เปอร์เปอร์
ไปพักเลยนะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ ส่วนทั้งห้าเชือกนี้ก็เดินเข้าไปในกำแพงเมืองเหมือนกัน เดินเข้าไปก่อนนะครับ เดินเข้าไปเลย อ่ะบัวบานพี่เต้าเตรียมตัวครับทางนี้เดินเข้าไปเราก็เดินออกนะครับ ระวังตอนสวนกันด้วยนะครับ เข้าไปอีกครับเกเข้าไปอีกเข้าไปเลยครับผม
นี่ดาวมงคลอิง
อ่ะนะครับก็
มันกิน
ต่อไปก็นะครับจะเป็นพญาสุรินทร์นะครับพญาสุรินทร์นี้นะครับมาแล้วนะครับพญาสุรินทร์ตอนเด็กนะครับ
นี่ดาวมงคล
ก็ห้าเชือกนะครับฝั่งหันหลัง
จัด จัดทำอะไรเลี้ยงช้างเหรอ
นะครับตอนนี้เจ้าที่เปลี่ยนเสื้อเป็นขุนนางนะครับ ผมก็จะเป็นเชียงปุงเชียงสงนะครับเชียงเชียงต่างๆนะครับ
จัดมันเลี้ยงช้าง
แล้วก็เดินออกมาประมาณนี้นะครับ
<laughs>
ก็ฉากนี้จะค่อนข้างนะครับ เร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่านะครับเราใช้ช้างชุดเดิมนะครับ
จัดเปอร์มาเลี้ยงช้างอ่ะจัดเปอร์มาเลี้ยงช้าง
ตอนแรกนะครับเมื่อกี้นะครับทั้งห้าเชือกอาจจะเป็นใส่ชุดชาวกวย พอเข้าไปในกำแพงเมืองนะครับ ถูกแต่งตั้งเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับ
หนุนพี่อิง
เป็นขุนนางนะครับ เพื่อออกมาอีกรอบนะครับผม ก็เฉียงเฉียงมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ จะได้ตีโค้งง่ายๆนะครับ เราไม่ได้เดินแล้วก็กลับหลังหันนะครับ เราจะตีโค้งวนวนออกมานะครับผม
จัดจะเดินเข้าไปลูก เดี๋ยวเขาก็ให้
เดินเร็วๆครับทั้งห้าเชือกนะครับ เดินเร็วๆเลยนะครับ แต่จริงสนามกว้างนะครับ น่าจะ
ช้างมีแต่ช้างพี่น้อง
เดินแล้วก็ค่อนมาง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้แคบเนาะนะครับผม
เปอร์มาถอยออกมา
พี่เกตวนจะรอดพี่
นู่น น้องน้อยมา
วนวนนะวนขวาต้นไม้โอเคนะครับ แบบนี้นะครับผมสวยมากเลยนะครับนี่นะครับพญาสุรินทร์นะครับซ้อมวันแรกนะครับทำได้ดีเกินคาด
น้องน้อยมา
อ่ะนะครับ ต่อไปนะครับนิ้งนองนะครับ นิ้งนองวันนี้ไม่ได้มานะครับ ก็ไม่ต้องมีตัวแทนซ้อมของเดินแทนเลยครับ
เฮ้ย
อันนี้อ่าตัวนี้นะครับอ่ะ
เฮ้ย
ขยับเข้ามาข้างหน้า ขยับมา ขยับมา ช้างเชียงทั้งห้าเชือกก็อยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลัง นะครับช้างพญาสุรินทร์นะครับหันหน้ามาทางนี้นะครับ
เปอร์ร้อนไหมลูก
ทางนี้นะครับก็นิ้งหน่องนะครับจะรับแพนเค้กเข้ามานะครับ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนอนนะอยู่เฉยๆนะครับนิ้งหน่องเข้ามาเข้ามานะครับหรือจะเป็นฉากนี้นะครับจะเป็นฉากการรำบวงสรวงนะครับพญาสุรินทร์นะครับซึ่งก็จะมีนางรำก็คือเป็นแพนเค้กนะครับอ่าเป็นดาราเนาะแพนเค้กนะครับจะขี่นะครับพลายนิ้งหน่องออกมานะครับขี่มาก็จะเดินวนนะครับวนอ้อมไปเรื่อยครับนางรำก็จะเริ่มออก
ร้อน เอาให้เลย จัสเปอร์มาเลี้ยงช้างค่ะ
นะครับฉากนี้ตามที่แจ้งไปนะครับสิบห้านาที
เฮ้ย
นะครับในการรำนะครับช้างเชียงช้างพญาสุรินทร์นะครับนิ้งหน่องนะครับอยู่ในสนามตรงนี้
อุ้ยมาอีกแล้วเปอร์ เปอร์มาอีกแล้วนุ่น
สิบห้านาที
เอาให้น้องเร็ว
นะครับ อันนี้เป็น ทำให้เข้าใจเนาะนะครับ ตอนนี้ก็พอออกมาปุ๊บพี่หน่องออกมานะครับ ก็แพนเค้กจะรำอยู่บนหลังช้างเลยนะครับ ไม่ได้ลงนะครับพี่หน่องก็จะเดินวนไปเรื่อยๆนะครับ เดินวนไปในสนามนะครับเดินวนไปเสร็จก็จะมายืนอยู่กลางสนามนะครับ เพื่อรำนะครับกับคณะนางรำประมาณ สี่ร้อย ชีวิตนะครับในสนามนะครับอันนี้แจ้งเนาะนะครับ ก็ช้างทั้งห้าเชือกหกเชือกนะครับ จะต้องยืนอยู่สิบห้านาที
สวัสดีค่ะพี่น้ำทิพย์
นะครับทางถึงจะรำนางรำ
เปอร์ไม่กลัวเลยจะไปขี่ช้าง
เนาะนะครับประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ก็นะครับหลังจากนั้นนะครับห้าเชือกก็หันหลังแล้วก็กลับเข้าไปเลยนะครับเชิญเลยครับ
<laughs> อิงอิงกลัวช้างทำน้องเขาไม่ทำหรอกลูก นี่ไงเปอร์เอาไปให้เขา
ถือว่านะครับเสร็จนะครับ องค์ที่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ ก็จะมีนะครับ วิถีชีวิตก่อนนะครับ มีปุ๊สมใจสีรอชาลีนะครับบัวทองอีแหลวแม่น้อยเชิญเลยครับออกมาเลยครับ
โอ้ยบยานนี่ยังอีหลีตัวค่ะ
เรานะครับ
อันนี้น้องดาวมงคล
ซ้อมได้เร็วเราก็ได้พักเร็วแล้วนะครับ
ดารายูทูบเบอร์
อีกอย่างก็นะครับช้างเล็กนะครับยังไม่เคยได้ซ้อมสักวันเลยนะครับ
ดารายูทูบเด้อนี่ดาวมงคล บักยางตุ้นลุ้นเลยนี่
อ่ะครับช้างที่เรียกชื่อไปเชิญครับ
โอ้ช้างเยอะแยะเลย
ช้างวิถีชีวิตห้าเชิญครับที่
โอ้ทำไมเยอะจังอ่ะ
คนชื่อครับ จำชื่อตัวเองได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้ำทิพย์
โอเคนะครับห้าเชือกอยู่มุมนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับช้างต่อเตรียมตัวนะครับบัวเงินทองใบเพิ่มทรัพย์จันเพ็ญคำสาว
สวัสดีค่ะคุณน้ำทิพย์ เปอร์มันเปิดจัดเปิดบยานนี่ยังเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่เอาไม้ไปให้เขาเขากลัวไม้
สีโรตีน้องนางสร้อยเพชรก็ไปรอฝั่งหมู่บ้านเลยนะครับ
นู่นไปดูช้าง
ไปยืนรอนะครับ
ไป
แล้วก็ต่อไปนะครับ ช้างป่าไปยืนรอนะครับ ฝั่งนู้นนะครับลุงพล เสื้อเขียวเห็นไหมครับผม ฝั่งฝั่งตรงจุดขายบัตรฝั่งนู้นนะครับช้างป่านะครับ
มื่อนี้ผ้าน้องจัดเปิดมามึงเขาสอนการแสดงสางค่ะ
ก็จะมีจุ๊บแจงยอดทอง
การแสดงสางนี่เขาสิไปแสดงอยู่งานช้าง
บัวทอยโมเมไลมอน
เขาจะไปแสดงอยู่งานช้างที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
ไอด้าแสนคำแสน ทองคำทองแท่งน้ำค้างอุ้มบุญบัวบานเชิญไปฝั่งนู้นเลยนะครับ
วันนี้ก็เลยเป็นการ มาซ้อม
เพราะว่าฉากนี้นะครับก็จะมีคิวช้างช้างทั้งหมด
จัดเปิดประยานยังเลย
สามสามชุดนะครับ แล้วก็นะครับต้องการช้างป่าอีกนะครับ แปดเชือกนะครับ
พ่ออย่าไปเล่นไม้
เชิญได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็แจ้งได้นะครับ ก็
โอ้ ตัวนี้เขาชื่อดาวมงคลเด้อนี่ดาวมงคลบยังตุ้นลุ้นเลย
ต้องมั่นใจในช้างด้วยนะครับ ก็อยากให้ ขึ้นขี่นะครับบนคอช้างไม่อยากให้วิ่งจูงนะครับ เพราะว่าเรากลัวช้างที่วิ่ง
พี่อิงก็ไม่ย่านเด้อพี่อิง
มันก็จะวิ่งใส่คนที่วิ่งข้างล่างอีกนะครับ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ในช้างป่า นี่ช้างป่า
เอาละครับเพิ่มถุงเงินอีกหนึ่งเชือกนะครับ เชิญครับ ช้างป่าครับเชิญได้เลยครับฝั่งฝั่งนู้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะนะครับ
ไปเข้าร่มก่อนลูก
แบบ เร่งรัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะแสดงนะครับฉากการเล่นของช้างด้วยนะครับ ฟังรายชื่ออีกครั้งนะครับ จุ๊บแจง ยอดทองนะครับ บ่อพลอย โมเม ไลมอน ไอด้า แสนคำ แสนคูณ ทองคำ ทองแท่ง น้ำค้าง อุ้มบุญ บัวบาน ถุงเงิน
ป้ออย่าเข้าไปนะโอ้ยแม่กะย่านย่านเด้อพี่น้องเอ้ยเปิดบ่ย่านเลย
แล้วก็แดงฮาตีนะครับเจ็ดเชือก ท่านใดที่สนใจอยากจะลองนะครับ ผมก็แจ้งชื่อได้นะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
นี่ค่ะ ต่างหลายหลาย
อ่ะช้างป่าครับเชิญนะ
นู่นเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ไหน
ไปไปดูเขาแสดง ไปดูเขาแสดงตรงนู้น
ช้างป่าครับมุมนู้นครับมุมนู้น เห็นไหมครับตอนนี้
เพิ่มกะละมังอีกหนึ่งเชือกนะครับเราจะขอที่
เปอร์เราไปตรงนั้นไม่ได้
ชื่อนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยเลยเลยอะไรไม่ได้อยากลองนะครับ
อุ้ยมานี่มานี่ เองเองถือถ่ายทอดสดให้แม่หน่อย ไปทางนี้มาทางนี้
ต้องนะครับมั่นใจในมั่นใจในช้างตัวเองด้วยนะครับ
ชื่ออะไรครับ
จำมงคล
ผม
อ่าช้างป่าเพิ่มทองเพชรอีกเชือกนึงครับ
ทองเพชร ลองดูก็ได้นะครับ ลองดูก่อนได้
ถือดีๆกล้อง
ใคร
นะครับ
สายถือดี
ใครอยากลองได้นะครับลองได้ไม่เป็นไร
ก็ขอเป็นช้างไซส์นี้นะครับ ไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับผม ก็อยากจะให้นะครับ ทุกเชือกขึ้นขี่
อ่า
ยีมูดันมูเจียงกลอยตัวเลยยีมู ทางกลอยจะล่องนะทางกลอยลุงพ่น มอนอยู่ตู้เลย ดันเข้าไปอีกนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะให้วิ่งอ้อมช้างสามเสียนนะครับ
ขออนุญาตครับถุงเงินเพราะเจ้าของเบาๆเด้อ ช้างป่าถุงเงินถอนตัวนะครับ อ่านะครับช้างต่อยกมือขึ้นครับช้างต่อ
นำโชคนะครับเพิ่มเติม
ต่อนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า ช้างต่อครับตอนนี้มีห้าเชือกต้องอีกห้าเชือกอยู่ไหนเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่สี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ช้างต่อ อ่าฉากนี้นะครับจะเป็นฉากเนาะช้างวิถีก็ไม่เป็นไรนะครับต่อไปช้างต่อนะครับอ่าช้างต่อครับหน้ากระดานนะนะครับเราจะเริ่มฉากช้างต่อนะครับช้างป่าเตรียมนะครับเดี๋ยวเช็คไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอาช้างต่อครับมาเหมือนเมื่อวาน อ่าถือว่าต้นนี้เป็นต้นเป็นสารประกำแล้วกัน นะครับ
ๆเองเองเอาโทรศัพท์แม่มานี่
อ่าเดินนะครับ
เอง
อ่าเดินมาครับเดินมา เดินมาเต็มแถวนะครับ
สุพจน์สุพจน์ช้างป่าไหม ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราต้องระวังด้วยนะครับ บางที วิ่งวิ่งไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าช้างจะวิ่งใส่ช้างจะวิ่งใส่ควานด้วยหรือเปล่า
อ่าช้างช้างต่อครับธรรมะทะแบงนะครับเร็วๆหน่อยปุ๊บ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  โอ้ย ชู่ชู่ดิชู่ชู่ดิ ชู่ อ่ะชู่เลยตั้งงามอ่ะบ่อย
ฮบฮบฮบ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน บึนสักนิดระวังนะบุ้งเอ็นบึน
มาแล้วเดินมาแล้ว
บอกช้างต่อนะครับว่าเวลาออกมาแล้วนะครับเวลาจับวิ่งจับนะครับให้ท่าน ประกบคู่กับช้างน้อยทุกคู่ทุกเชือกนะครับทั้งสิบอย่าลืมควานยืนท้าย ไปไปไปวนไปวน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 
นี่กดตรงนี้ หุบอันนี้ด้วย
ขยับอีกครับช้างข้างหน้าไป เดิน เดินไปเดิน ครับโอเคครับ อันนี้เป็นการเส้นไหว้ศาลประกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอช้างนะครับแม่บ้านต่างๆเนาะแม่ช้างนะครับก็จะมา ที่ศาลประกรรมนะครับเพื่อทำพิธีนะครับการเส้นไหว้ศาลประกรรมนะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อนะครับของชุมชนชาวช้างเรานะครับตอนนี้หมอช้างมาแล้วนะครับช้างมาแล้วเส้นแล้วนะครับเยอะใจนะเสียงแสดงเกลียวดังขึ้นครับช้างหมอบลงครับ หมอบลงเลยครับหมอบลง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 นะครับหมอบลงแล้วให้ควานที่อยู่หลังท้ายช้างนะครับลงมารับสาร
หมอบลงหมอบลง เธอเขาซ้อมแสดงช้างเดิน
ประกรรม เพื่อที่จะ
เขาหมอบลง
เอาไปใส่บนหลังเนาะสมมติว่านี่ปุ๊บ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 เรียบร้อยครับลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับอ่ะ บวงเงินหมุนไปครับหมุนไปเลยนะครับตอนนี้หมุนไปเลย นะครับเดินตามวงเงินนะครับเดินตามวงเงิน วงเงินนะครับ อ่าเร็วๆเลยครับใครจะไปเร็วๆอ่ะหัวหน้าทั้งบนเรียกไปนั่นแหละ อาจารย์ครับ เอาวิ่งอ้อมองค์ช้างสามเสียนหนึ่งรอบ นะครับคือวิ่งวิ่งอ้อมมานะครับให้อ้อมช้างสามเสียนเสร็จให้มาอ้อมต้นไทรต้นนี้ด้วยนะ นะครับเพราะว่ามันจะได้วงกว้างนะครับถ้าเราอ้อมเฉพาะช้างสามเสียนนะครับช้างต่ออยู่พุ่นนะครับไกลมากนะครับฉะนั้นให้วิ่งมาอ้อมนะครับต้นไทรนี้นะครับเราอ้อมไปหนึ่งรอบแล้วช้างต่อถึงจะไล่ท่านนะครับและเวลาจับอยู่ในสนามนะครับให้คุณให้ช้างต่อกับช้างป่านะครับจับคู่กันนะครับทั้งสิบคู่นะครับให้ใช้ช้างต่อกับช้างป่านะครับแต่คู่กันได้เลยนะครับเพื่อเดินออกในการบายศรีสู่ขวัญนะครับพร้อมแล้วช้างป่าพร้อมไหมครับ
เออค่ะ
พร้อมนะครับสามสองหนึ่งมา เร็ว
ช้างป่าวิ่ง
เร็ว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 วิ่ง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 เร็ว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 
โอ้ โอ
อ้อมมาครั้บวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 อย่าทำเล่นนะครับ ธรรมะแสดงนะเอาแบบจริงๆจังๆนะครับอ้อมต้นไทรนะต้นไทรนะครับต้นไทรอู้
โอ้
เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะอาถามต่อเตรียมพร้อมนะครับวนรอบนี้เอาเลยนะอ่าเร็วเร็วเร็วรอบนึงครับอีกรอบนึงอีกหนึ่งรอบเร็ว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 
โอ้
เอาเร็วเร็วเร็วมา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 วิ่งมาวิ่งมา เอาวิ่งครับวิ่ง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 อาถามต่อถามต่อเตรียมนะครับถามมาแล้วนะถามต่อวิ่งตามนะครับ
โอ
เอาน้อ้งบัวบานมาแล้วโอ้โหเร็วมากมาเลยครับเร็ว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 และแล้วก็รอดสิ
ไม่กลัวเมื่อกี้กำลังจะหนีแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วอู้ อู้ อาตามครับช้างต่อตามเลยตามครับช้างต่อตามเร็ว ตามเลยครับตามเลยตามเลยครับตามเลยครับระมัดระวัง การจับช้างนะครับต้องระมัดระวังนะพี่น้องอย่า โอ้ยโอ้ยอ้ายไม่ได้นะนะครับอ่าหาวิ่งไปเลยครับวิ่งตามไปเลยครับมีรอบครับช้างต่อวิ่งตามช้างป่าวิ่งตามช้างป่าไปเลยนะครับวิ่งตามไปเลยนะครับวิ่งตามเลยนะครับวิ่งตามเลยนะครับ
เออ
วิ่งตามกันไปเลยครับวิ่งตามกันไปเลยนะครับ
อุ้ยเอาเยอะจัง
อ่านะครับก็เตรียมหาคู่นะครับเตรียมจับคู่
โอเค
อ่าเตรียมจับคู่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนึกปิดนี่ก่อนนะคะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาหยุดมาหยุดกลางสนามก่อนเดี๋ยวจะเลือกคู่ให้เลยนะครับ
อ่าอยู่นะครับ อ่าอยู่กัน